สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กำลังจะเดินทางนะคะไป Workpoint นะคะ Entertainment ที่ปทุมธานีนะคะ เพื่อมีถ่ายรายการนะคะ ก็คือรายการหมอลำไอดอลรอบเป็นรอบเอ่อ meeting นะคะที่จะได้พบเจอกับน้องๆกันแล้ว วันนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบสาม คนคนค่ะจากทีมบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันเนาะที่เราก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเจอกับน้องๆด้วยซึ่งเราก็คือทำคอนเทนต์ของน้องๆมาตั้งแต่เอ่อตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ วันนี้ล่ะเราจะได้เจอกับทุกคนจริงๆแล้วทั้ง สิบสาม คนนะคะ ต้องบอกว่าดิฉันก็ดีใจมาก แล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางค่ะไป Workpoint Entertainment นะคะ ต้องบอกว่า ในมุมของเราเนาะเราเราเรารู้สึกดีใจอะค่ะที่เราได้มีส่วนร่วมนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นกับคนหลาย ๆ คนที่แบบมีความฝันนะคะ แล้วก็แบบเดินทางมาเพื่อที่จะมาในรายการหมอลำไอดอลในปีนี้ ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยในมุมของคนที่เอ่อทำงานที่เราได้ไปเห็นเนาะที่พี่หลาย ๆ คนก็ให้ความสำคัญกับการแบบมีพื้นที่ให้กับเด็ก ๆ ได้ได้แสดงความได้ได้แบบให้คนได้รู้จักมากยิ่งขึ้น ได้มีตัวตนมากยิ่งขึ้น ซึ่งในมุมของแบบโอ้โหทีมงาน Workpoint ที่เราไปเห็นทุกคนก็ทำงานกันเต็มที่มาก แล้วก็แบบมีหลาย ๆ รอบเลยที่จะทำให้เด็กๆอะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าค่ะคุณผู้ชมขาวันนี้เนี่ยเอ่อถือเป็นวันที่ที่เดี๋ยวเราจะแบบไปเจอกับน้องๆเนาะแล้วก็จะแนะนำน้องๆแต่ละคนค่ะในทีมบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้ให้คุณได้รู้จักนะคะว่าจะมีใครบ้าง แต่ก็ต้องบอกค่ะว่าหลังจากที่ได้แบบ recap ไปวันนั้นเนาะก็ได้รู้จักน้องๆอีกหลายคนมากแล้วน้องก็ตาม Facebook บ้างตาม ไอ จี บ้างตาม เอ่อตาม YouTube มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ที่ได้มีโอกาสได้ได้พบเจอแล้วก็ได้คุยกัน ยังไงนะคะ ใครที่แบบเออแบบเป็นทีมบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ วันนี้ฝากด้วยนะคะมาเชียร์มาส่งกำลังใจ มาส่งกำลังใจให้ดิฉันด้วย และก็มาส่งกำลังใจให้น้องๆด้วย ใครที่อยากให้คุยกับน้องคนไหนเยอะหน่อย หรือใครอยากจะให้ป้ายยาน้องคนไหน หรือใครอยากจะให้น้องๆทำอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาได้นะคะในใน description เอ้ยในคอมเมนต์คลิปนี้เลยก็ได้ว่า แม่สัมภาษณ์คนนี้ให้หน่อย คุยเรื่องนี้ให้หน่อย อยากฟังคนนี้ร้องเพลงอะไร หรือว่าอยากฟังคนนี้ร้องกลอนลำกลอนร้องแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะพิมพ์มาบอกกันได้นะคะ เพราะว่า เราเองอ่ะก็ก็แบบมีมีเรื่องที่เราอยากจะถามเองด้วยนะส่วนตัวที่เราแบบเตรียมทำการบ้านไว้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีอีก เชื่อว่าอยากมีให้มีแฟนคลับหลาย ๆ คนแบบมาช่วยกันนะคะ เพราะว่าเพื่อให้น้องๆอ่ะได้ได้ถูกค้นพบกันมากขึ้น เออภาษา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 ติ่งเขาจะเรียกว่าให้น้องๆอะได้ถูกการ search หามากขึ้น ให้น้องๆได้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ทุกคนนะคะ ได้มีแสงแล้วก็ได้แบบมีชื่อเสียงในวงการหมอลำแบบนี้ต่อไปนะคะ วันนี้ดีใจมากได้เจอโอ้โหน่าจะได้เจอกันหลาย ๆ คนเลย แล้วก็พิธีกรวันนี้นะคะ ก็คือเป็นกระติบเองนะคะ แล้วก็จะมีพี่พัตติอัง รวมไปถึงน้องนนท์อาชิระวันนี้มาด้วย ทีมสีน้ำเงินนี่เขาคนนะคัดหน้าตานะคะคุณผู้ชมขาที่ฉันบอกเลยนะคะ ทีมสีน้ำเงินเขาคัดหน้าตาจริง ๆ ซึ่งเมื่อคืนนะคะเราก็ได้recap บางส่วนไปนะคะของสิ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ที่ฉันพูดถึงเอ่อบอสโจโยมานินในเมื่อวานไป แล้วก็อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานได้นะคะ ที่เราวิเคราะห์กันไว้ แต่ใด ๆ แล้ววันนี้ค่ะเราจะต้องใช้พลัง ซึ่งนี่ทุกคนดู ให้รู้เลยว่าวันนี้ว่าสีน้ำเงินนะคะ ทีมสีน้ำเงิน แล้วก็วันนี้ที่ฉันจะมาลุคไหนแต่งหน้าเป็นอะไร จะจึ้งจะอะไรขนาดไหนยังไงก็ต้องฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าสมมติว่าถึง work พง work point แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตยอดเยิดกันให้ฟัง โอเค see you บ๊ายบาย.